สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องคนรัก RC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ส่งงานนะครับ เป็นงานฮอสเกลนะครับผม ไซส์ 450 นะครับ Air-wolf นะครับผม ตัวนี้นะครับล้อเป็น Retract นะครับ นี่ครับ หุบล้อได้นะครับ แล้วก็มีสเกลปืนนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับ เนื้องานก็ ตัว body สวยงามนะครับ มี จุด แต้ม rivet นะครับ นูนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ใช้ปากกาแต้มหรือว่าอะไรนะครับ เป็นงานมาจากตัว body เลยนะครับ นี่ครับผม อันนี้งานของพี่แบนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป test บินกันนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ ไม่เป็นใจนะครับ test ที่สนามไม่ได้นะครับผม สนามแฉะเดี๋ยวจะไป test กันที่ในวัดฉางเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยแต่ว่าตอนเลิกเรียนแล้วนะครับ ก็ไม่มีคนมากนะครับ ก็ test ได้ปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ไปลุยกันครับผม ส่งงานสเกล 450 นะครับ Air-wolf นะครับ ลำนี้นะครับ โดยพลอ้นนะครับผม ลำของพี่แบนครับผม
สวยงาม อ้าวเก็บ แล้วเหรอ ไอ้ทันมอง โอเค สีมันดำกลืนไปต้องตาม
ครับผมก็ฝากงานคลิปต่างๆของ N3F ด้วยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปไหนอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ N3F สวัสดีครับ